สวัสดีครับร้านรถไถน้อยพัศกรอุดรธานีนะฮะวันนี้บ่าวหัวหยองก็มาแนะนำสินค้าเหมือนเดิมเช่นเคยนะฮะวันนี้ได้มา1คันนะฮะสำหรับรถเกี่ยวข้าววางลายนะฮะความยาวอยู่ที่90เซนนะฮะตัวนี้จะเป็นเครื่อง4จังหวะนะครับผมเป็นเครื่องเบนซินเครื่อง7แรงนะครับผมระบบก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นตัวบังคับให้ทุกอย่างทำงานนะครับผม แล้วก็ตัวนี้จะเป็น เดินหน้าถอยหลังนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นทำ คันให้ หัวเกี่ยวทำงานนะครับชุดนี้จะเป็นทำให้หัวเกี่ยวหยุดและทำงานนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดเครื่องนะครับตัวนี้จะเป็นคันเร่งนะครับก็ไม่มีอะไรมากมายนะฮะในระบบนะครับราคาอยู่ที่ 35,900 บาทนะครับผมตัวนี้เหมาะมากๆเลยครับสำหรับข้าวอีเตี้ยนะครับผมตัวนี้ข้าวอีเตี้ยนะครับเหมาะมากเลยนะครับตอนนี้เกษตรกรท่านไหนนะฮะที่กำลังใช้ เครื่องตัดสายสะพายนะตอนนี้ให้หันมามองนะครับว่าตอนนี้เนี่ยอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือของเราเนี่ยพัฒนาขึ้นมาเยอะนะครับจะเป็นหัวเกี่ยวข้าววางลาย90เซนนะครับแล้วก็ทำงานได้คล่องตัวว่องไวแล้วงานเสร็จเร็วด้วยนะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามทีมงานพัศกรอุดรธานีด้วยนะครับท่านไหนกำลังมองหาอยู่ก็ทักเข้ามาสอบถามทีมงานเราได้ 093-359-0908 นะฮะหรือโทรตรงมาหาบ่าวหัวหยองได้นะฮะอยากได้คำแนะนำวิธีการเกี่ยววิธีการทำงานลักษณะแบบไหนก็ทักยิงตรงมาหาบ่าวหัวหยองได้ 0874387589 นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามทีมงานพัศกรอุดรธานีนะครับวันนี้บ่าวหัวหยองขอลาก่อนสวัสดีครับ